กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วงไปกับหอการค้าค่ะเรายังคงอยู่กับเรื่องของ CSR นะคะเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะแล้วอย่างนี้สำหรับบริษัทที่เขาไม่เคยมีเรื่องของ CSR มาก่อนหรืออาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
ถามว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างถ้าเกิดว่าเขาต้องทำ CSR ขึ้นมา
จริงๆแล้วถ้าเรามีบริษัทที่ทำกิจการที่ไม่ละเมิดต่อลูกค้านะแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างดีเนี่ยครับด้วยความเป็นธรรมเนี่ยแสดงว่าเรามี CSR แล้ว
อยู่แล้ว
นะที่ประโยชน์สำคัญของการมี CSR คือหนึ่งเนี่ยเราไปหาแหล่งเงินกู้ได้ง่ายนะถ้าเราทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมาน่าเชื่อถือนี่ใครๆก็อยากให้เรากู้เงินใช่ไหมครับสองเราก็ได้ทุนมนุษย์ที่ดีนะคนดีๆคงอยากจะมาทำงานเราเพราะเราไม่ใช่ประเทศเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอันที่3เนี่ยเราก็สร้างแบรนด์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ให้เจริญเติบโตมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเราสร้างแบรนด์แล้วต่อไปเราทำธุรกิจเลิกทำแล้วเนี่ยลูกหลานไม่ทำตามแล้วหรือว่าเราอยากจะ retire ก็ขายแบรนด์ได้ขายกิจการได้นะครับหรือว่ามีประโยชน์ในด้านที่เราจะทำให้ลูกจ้างเราทำงานอยู่ได้ยืดยาวนานๆเนี่ยนะครับนะเป็นการ
อืม
รักษาทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นการสร้างผลกำไรด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
นะไม่ใช่เป็นการเป็นภาระนะครับเพราะว่าถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยคนเกิดความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะคนก็มาใช้บริการเรามากขึ้นดังนั้นสิ่งที่เราทำลงไปนิดเดียวเนี่ยเรายิ่งได้มากมากขึ้น
อืมใช่
นะ แรกๆเราทำตามปกติแต่ต่อไปทำมันนานๆเข้าเนี่ยมันเป็นกลไกที่ทำให้คนเชื่อถือและใช้บริการเรานะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เขามีหน่วยงานไหมที่คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ CSR โดยตรงพวกนี้
จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกับมาตรฐาน ISO อะไรเงี้ยนะครับมาตรฐาน
ค่ะ
ISO นี่ต้องมีการควบคุมที่ใกล้ชิดอะไรมองนั้นเนี่ยครับอย่างผมก็ได้ ISO 9001 เวอร์ชัน2008 อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้า ISO ของ CSR นั้นเนี่ยเรียกว่า ISO 26000 นะแต่ว่าเป็น ISO ที่ยังไม่ได้ประกาศใช้อะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็น ISO ที่เป็นแบบ voluntary แล้วแต่อาสาสมัครอะไรเงี้ยนะครับ
คือหมายถึงว่า voluntary คืออาสาสมัครไปตรวจสอบหรือว่ายังไง
อาสาสมัครที่จะทำหรือได้ไม่ทำก็ได้ไม่ได้ require ว่าจำเป็นต้องทำ นะฮะแล้วก็แต่ที่องค์กรที่กำลังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือขององค์การสหประชาชาติเนี่ยครับหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
UN Global Compact ซึ่ง ริเริ่มโดยท่านโคฟี่อนันต์นะครับซึ่งก็ให้แต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะ บริษัทที่อยากจะทำ CSR เนี่ยสมัครเป็นสมาชิกถ้าใครสนใจที่จะเป็นสมาชิก UN Global Compact ก็สมัครได้ในเว็บไซต์ของ UN Global Compact เนี่ยครับแล้วก็ส่งมาที่เมืองไทยในเมืองไทยนี่ผมก็เป็นผู้แทนของ
ค่ะ
UN Global Compact ที่จะช่วยกันตรวจสอบว่าบริษัทไหนน่าจะสมัครเป็นสมาชิกได้หรือไม่ได้อย่างไรครับ
ค่ะแล้วถ้าบริษัทเขาสมัครแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเนี่ยเราเป็น สมาชิกของหน่วยงานองค์กรนี้ของสหประชาชาติเป็นการสร้างความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่ง
อ๋อ อืม
คล้ายๆเราพระยี่ห้อไว้ว่าเราเป็นบริษัทที่ได้จรรยาบรรณดีเด่น
ค่ะ
บริษัทของหอการค้าไทยเนี่ยครับว่าเป็นบริษัทจรรยาบรรณดีเด่นหรือบริษัทที่ได้รับรางวัลเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะฮะมันก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือเป็นการสร้างแบรนด์ของเราอย่างหนึ่งซึ่งถ้าใครแล้วเราทำดีแล้วได้มีการประกาศให้เห็นแต่ละปีแล้วก็มี
อืม ค่ะ
case study หรือ case story ที่จะ present ให้เขาดูแล้วแต่ละปีแล้วก็มีการบอกว่าเราใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ในการดำเนินการแล้วลูกค้าเราก็เชื่อถือเรายังไงบ้าง
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า คนที่บริษัทที่จะลงมาทำ CSR ฟังแล้วสนใจแล้วล่ะนะเขาต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าสมัครเป็นสมาชิกของ UN Global Compact เนี่ยครับก็จะมีแบบฟอร์มให้นะแล้วก็แต่ละปีจะมีแบบฟอร์มว่าเราต้องทำรายงาน CSR รายงาน CSR ไม่ได้ทำเสร็จแล้วเก็บเข้าหิ้งนะเราก็ต้องโชว์ให้ลูกค้าของเราได้เห็นเนี่ยเราได้ดำเนินการตามนี้
ค่ะ
คล้ายๆห้างสรรพสินค้าเนี่ยครับว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายเนี่ยเขาจะบอกบางแห่งเขาจะบอกชัดเจนว่าเนี่ยถ้ามีแถวต่อยาวกันเกิน10คนเนี่ยเขาจะเปิดแถวใหม่จะได้ไม่เป็นที่รำคาญของลูกค้าถ้าเราไม่ได้ทำงั้นก็จะรู้ว่าเราขาด CSR แล้วเรามาละเมิดต่อสิ่งที่เราประกาศว่าเจตนารมณ์ไว้นะหรือเราบอกว่าเนี่ยงานนี้ต้องเสร็จภายในเวลา2วัน
อืม ค่ะ
นะหรือว่าติดต่อสำนักงานราชการต้องเสร็จภายในเวลา6ชั่วโมงถ้าไม่เสร็จตามนั้นแสดงว่าเราขาดนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำ report ให้เห็นว่า
อืม
เราทำประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนใช้เงินยังไงบ้างจะได้ไม่ใช่ว่าใช้เงินแต่น้อยแต่ว่าโฆษณาเป็นสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ เขามีกำหนดไหมคะว่าต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่แค่ไหนถึงจะมาสมัครอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อ SME ก็ได้ครับบริษัทเล็กบริษัทน้อยก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าจริงๆแล้วระบบเศรษฐกิจโดยรวมแล้วเนี่ย SME นี่เป็นธุรกิจสำคัญนะไม่ว่าการท่องเที่ยวหรือว่ากิจการใดๆก็ตามเนี่ยครับแต่ว่าบริษัทใหญ่ๆเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆมันแค่กิจการส่วนน้อยนะแต่ว่าเป็นกิจการใหญ่มากหรือกิจการทางด้านวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยครับแม้จะเป็นกิจการใหญ่แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสัดส่วนสำคัญของการพัฒนาประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ธุรกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
SME ดังนั้นก็เลยส่งเสริม SME ด้วยครับและถ้าเกิดท่านได้สนใจหนังสือ CSR นี่หนังสือ
ค่ะ
CSR นี่ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับในเว็บไซต์
อ๋อที่ไหนคะ
ก็ลองเข้าไปดูใน Google เนี่ยครับแล้วก็คีย์ชื่อหนังสือเนี่ยครับ
ค่ะ
CSR ที่แท้นะแล้วก็ชื่อผมโสภณ
อืม
พรโชคชัยอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
มีออกมาสามารถที่จะปริ้นออกมาได้ฟรีครับไม่คิดเงิน
อ๋อ
นะแต่ถ้าเกิดใครซื้อไปก็เล่มละ100นี่เราก็เอาไว้บริจาคให้มูลนิธิอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะเนื้อหา CSR ข้างในอย่างที่ดร.บอกไว้นะคะเรื่องของ
ได้โหลดได้ฟรี ครับ
CSR เป็นเรื่องที่ง่ายๆและเริ่มต้นได้ตั้งแต่หน่วยเล็กๆจนถึงหน่วยใหญ่ๆวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.โสภณมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ